สำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ๆนะครับที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ให้เข้ามาที่เว็บไซต์ของทาง TCDC CONNECT นะครับเข้ามาฝาก portfolio ไว้ ผู้ประกอบการหรือว่าคู่ค้าหรือว่าลูกค้าของเราในอนาคตเนี่ยก็จะเข้ามาดูในเว็บไซต์นี้แล้วก็จะทำการ Connect กัน แล้วต่อไปเนี่ยก็ทาง TCDC ก็อาจจะให้คำแนะนำในส่วนอื่นต่อไปนะครับ
ก็สำหรับผู้ประกอบการนะคะที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจหรือว่ามีธุรกิจอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่รู้จะไปยังไงไม่รู้จะสร้างเครือข่ายยังไงหรือว่าไม่รู้จะไปหาลูกค้าที่ไหนก็แนะนำให้มาหาที่ Connect นี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นช่องทางที่ดีมากช่องทางหนึ่ง
ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนักออกแบบหน้าใหม่แล้วก็ผู้ประกอบการทั้งหลายนะคะ มาสมัครเป็นสมาชิก TCDC CONNECT ค่ะ เพราะว่าเขามีกิจกรรมมากมายที่จะช่วยส่งเสริมให้แบรนด์ของคุณเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ในวงการเนี่ยเราไม่ควรจะอยู่อย่างเดียวดายอะค่ะไม่ควรจะแย่งกัน เราควรจะร่วมมือกันใช่การที่มี TCDC CONNECT มันเป็นการ Connect อะค่ะร่วมมือกัน การนำผลงานของคนมาอยู่ร่วมกัน แล้วเราไม่ใช่คู่แข่งกัน แต่เราเป็นเพื่อนนักออกแบบด้วยกัน มีอะไรเราก็จะได้แชร์กัน
สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ เข้าไปสมัครได้เลยค่ะที่ www.tcdcconnect.com โดยที่ในนั้นเนี่ยก็จะมีฐานข้อมูลของนักออกแบบและผู้ประกอบการค่ะ โดยที่เขาก็จะมีแบบว่าอัปเดตข้อมูลข่าวสารของการออกแบบจากทั่วโลกค่ะ
เวลามีคนมาขอคำปรึกษาผมจะแนะนำให้มาที่ TCDC ครับเพราะว่าค่อนข้างมั่นใจว่ายังไงแล้วเนี่ยจะมีคนไกด์ไปได้ถูกทางแน่นอน